สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว กับคลิป ท่องเที่ยว นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดหนองบัวนะครับ มาชม ต้นเทียนนะครับ นี่ครับต้นเทียน เยือนชุมชนคนทำเทียน เทียนพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หลังจากห่างหายมา สามปีครับ นี่นะครับ มีลาน ดอกเทียนนะครับ สวยมาก มาชมกันได้นะครับที่ วัดหนองบัวนะครับเปิด โอกาสให้ประชาชนได้มาชมนะครับ กิจกรรมดีๆ ที่ทางเทศบาล นครอุบลนะครับ จัด เพื่อ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ซุ้มคนทำเทียนมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ มีอุโมงค์เทียนด้วย เทียนสวยๆนะครับ หลากสี อันนี้เป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับ คนที่มา เยือนชุมชนวัดหนองบัวก็จะได้ มีจุดเช็คอินนะครับ ถัดไป ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น ซุ้ม ถ้วยรางวัลนะครับ แชมป์ ถ้วย ประเภท แกะสลักขนาดใหญ่นะครับ วัดหนองบัวเป็นวัดที่ ได้แชมป์ทุกปีนะครับ เป็นวัดที่มีการแกะสลักต้นเทียนขนาดใหญ่ นี่คือถ้วยรางวัล ที่ได้รับมาแต่ละปีนะครับ นี่ครับเทียนพรรษา วัดหนองบัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นยังไงครับ สวยงาม อลังการครับ ทีมงานช่างก็ ตอนนี้ครับกำลังรีบเร่ง ทำนะครับ เพื่อให้ทันงาน เทศกาลออกพรรษาปีนี้นะครับ มาเบิ่งด้วยครับเด้อใครอยากมาเบิ่ง การเฮ็ดเทียนนะครับสวยๆ ของวัดหนองบัวนะครับ มาเบิ่งได้ที่วัดหนองบัวนะครับ ก็ต้อง ลากันไปด้วยภาพสวยๆ ขององค์พระธาตุวัดหนองบัวนะครับ เจอกันใหม่ที่ เทศกาลวันเข้าพรรษาอุบลราชธานี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บ๊ายบาย